สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้ปลูกผักกันทุกวันอากาศร้อนจัด ก็จะมาชวนปลูกผักแบบง่ายๆนะคะ ปลูกกินระยะสั้น ไม่ต้องไปปลูกผักที่ว่าปลูกยากๆค่ะ ปลูกผักระยะสั้นก็คือประเภทผักกาดทุกชนิด แล้วก็สลัดก็ได้นะคะ สลัดทุกชนิดค่ะ ผักประเภทนี้ ป้ากิ๊กก็เอาไปหว่านใส่กระถางไว้ในสวนกำลังงอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ผักกาดทุกอย่างนะคะ กวางตุ้งต้น กวางตุ้งฮ่องเต้หว่านแล้วแยกปลูกอันนี้นะคะ ถ้าไม่แยกก็หว่านห่างๆได้ ไม่ต้องแยกก็ได้ค่ะ จะปลูกกระถางหรือว่าลงดินเราก็หว่านห่างๆเอา อันนี้ผักกาด ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ผักกาดดอยตุงหรือว่าผักกาดเจ้าหม่อม ใหญ่มาก เราก็ปลูกไว้กิน คะน้าก็ยังปลูกได้นะคะ คะน้าก็ก็ เพาะในกระถางเล็กๆก่อนกันแล้วกัน ใส่กระถางเล็กแล้วก็ อันนี้กระถางใหญ่ถ้าเราจะปลูกประเภทผักกาดนะคะ กินต้นอ่อนประมาณสักคืบหนึ่ง ไม่ต้องย้ายให้เสียเวลา กระถางลึกเราก็ใส่ เปลือกมะพร้าวสับเศษดินเศษหินอะไรลงไปให้มันประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ กล้วยต้นกล้วยสับก็ได้ค่ะแห้งๆตากไว้แล้วก็เอามาใช้ข้างบนนี่ก็เป็นดินสักประมาณครึ่งหนึ่ง ดินที่เราปรุงแล้วนะคะ เราก็โรยโรยเมล็ดผักกาดพวกเนี้ยห่างๆเลี้ยงจนเขาโตคืบหนึ่งก็ถอนกินได้ อันนี้ง่ายๆเนี่ยประเภทผักโขมอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีเมล็ดก็ เนี่ยเอาหว่านเข้าไป เมื่อกี้ก็หว่านใส่ถุงเล็กๆอย่างนี้ไว้เยอะเลยเดี๋ยวจะแยกออกมา เนี่ย อันนี้คือผักโขม เนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยปลูกสักกระถางหนึ่งสองสามต้น แต่ว่าปลูกหลายหลายกระถาง เวลากินก็ตัดกินค่ะ ตัดกินแล้วเขาก็จะแตกแขนงออกมาให้เราตัดไปเรื่อยๆ อายุยืนเหมือนกันนะ ก็หลายเดือนค่ะ หรือว่าจะเอาไว้สักต้นเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ตอนนี้อยู่ในสวนกระถางใหญ่ๆมีอยู่สามต้น เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์กำลังจะออกออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ปลูกประเภทผักพวกเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง เราต้องเอาไปใส่กระถางใหญ่ต้นเขาก็จะใหญ่อวบ ผักที่เราจะปลูกง่ายๆ แล้ววันนี้ก็คือหลักๆนะคะ จะมาบอกว่าให้งดปลูกมะเขือเทศไว้ก่อนค่ะ มะเขือเทศหน้าร้อน โรคเยอะดูนะคะ ต้นกล้ายังไม่โตเลยนะคะ ใบนี้สารพัด เป็นลายเป็นโรคเป็นเชื้อรา เป็นใบแห้งใบหงิกใบงอ หลายคนมาถาม คอมเมนต์มาถามป้ากิ๊กมะเขือเทศทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้งดก่อนนะคะป้ากิ๊กก็จะไม่ปลูกเหมือนกัน ขนาดต้นกล้ายังเป็นอย่างนี้ละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดว่าปลูกแล้วกินผล ช่วงนี้ก็ซื้อกินก่อนกันละกัน ถ้ากลัวสารพิษอะไรก็เอามาแช่น้ำเบกกิ้งโซดาแช่น้ำเกลือนะคะ เอาทิ้งไว้แล้วค่อยแช่ทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยมาล้างให้สะอาด แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไปไว้ ถ้ากลัวก็หยุดกินไปสักพักก่อนก็ได้ แต่ที่ปลูกได้ก็คือมะเขือเทศมะเขือส้มลูกน้อยๆอันนั้นปลูกได้นะคะ กินได้ติดง่ายปลูกได้ คือมะเขือเทศป้ากิ๊กจะบอกว่าอากาศร้อนจัดนะคะ เวลาเขาออกดอกเนี่ยเขาจะสลัดดอก เขาจะไม่ติดลูกติดผลบอกไว้ก่อน อย่าไปรั้นปลูกนะคะ เสียเวลาค่ะ เพราะว่าอากาศที่เขาชอบที่เขาจะติดลูกได้ดีก็คือไม่เกินประมาณสักแปด ยี่สิบแปดองศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเกินนั้นไปมะเขือเทศไม่ชอบก็อย่าปลูก เพราะฉะนั้นก็บอกทุกคนไว้ว่าไม่ต้องปลูกค่ะ งดไว้ก่อนค่ะ แล้วช่วงที่มะเขือเทศถูกๆ เราก็เอาไปแช่แข็งไว้ก็ได้นะคะป้ากิ๊กก็แช่ไว้เยอะเลยในตู้เย็น เอาออกมากินได้ค่ะ ฟรีซไว้ค่ะ ฟรีซจนแข็งแป๊ะอย่างเงี้ยอยู่ได้สัก โอ้โห เป็นปีก็ยังอยู่ได้นะคะ จากปีที่แล้วมาถึงปีนี้ อ่ะทีนี้ปลูกอะไรที่กินได้ง่ายๆอีกนะคะ ต้นอ่อนค่ะ ทุกอย่าง เดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดูนะ เชือกก็มัดติดไปเลยมั้งเนี่ย หูกระต่ายเอาได้อยู่ <laughs> คอยดูนะคะว่าเป็นอะไรเอ่ยง่ายๆเนี่ย เพาะต้นอ่อน ซื้อถั่วเขียวมาไว้สักถุงนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำสักคืนหนึ่ง ล้มยกมาเลยล้ม แช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอามากำกำมาใส่แก้วแก้วเจาะรูด้วยนะป้ากิ๊กแช่สองกำมือนะคะ ถั่วเขียวสองกำมือ ก็ได้ห้าแก้วประมาณนี้ อันนี้สามคืนแล้วจะกินแล้วค่ะ เนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ กำใส่แก้วใส่แก้วแล้วก็รดน้ำนะ ถ้าไอ้กะละมังของใครอยากจะเจาะก้นก็ได้นะคะ แต่ป้ากิ๊กไม่เจาะรูก็เอาจานอย่างเงี้ยรองไว้ข้างใน ให้น้ำลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็เททิ้งเอาสองวันก็เททิ้ง แต่อันนี้แค่สามคืนค่ะ ก็กินได้แล้ว ไม่ต้องปล่อยไว้นาน เนี่ย วิธีกินผักมันมีง่ายมีเยอะแยะค่ะ เห็นไหมคะ แก้วหนึ่งได้ตั้งเยอะแยะ ขยันก็นั่งตัดราก ถ้าไม่ขยันก็รากก็ไม่ต้องเอาออก แต่ว่าเปลือกเนี่ยเดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเขาก็จะลอยขึ้นมา เราก็ช้อนออกนะคะ โห แก้วหนึ่งกินได้เยอะแยะ นี่เก็บกินไปได้นานเลยนะคะเนี่ย เอาเข้าตู้เย็นไว้ ผักอินทรีย์ ถั่วงอกอินทรีย์นะคะ ไม่ได้ใส่สารฟอกขาว เก็บได้นานค่ะ ล้างให้สะอาด เก็บเอาเปลือกอะไรออกหมด จะตัดรากไม่ตัดก็ได้นะคะ เอาใส่กระชอน เอาใส่ตะกร้าอะไรให้เขาผึ่งให้เขาหมาดๆสักหน่อยหนึ่ง คือให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เก็บใส่ถุงเข้าตู้เย็น กินได้หลายวันเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ถั่วเขียวแค่สองกำมือนะคะ อันนี้เป็นทางเลือกที่เราจะไม่มีผักกินช่วงอากาศร้อนๆก็ทำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อ โอ้ได้เยอะมากเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ถ้าไม่อยากกินถั่วเขียวอยากกินผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งไม่งามเลยป้ากิ๊กต้นผอมมากเลย <laughs> ให้ดูอีก ที่จริงนะต้องทำเสาใส่ข้างในแล้วก็ครอบเข้าไปป้ากิ๊กก็เป็นคนง่ายๆขี้เกียจงานมันเยอะ ก็ทำไว้แค่นี้ แล้วก็เปิดรดน้ำนะคะ ผักบุ้งต้นอ่อน นี่ค่ะ วันนี้ก็จะตัดแล้วค่ะ เอาแค่นี้พอละ เป็นต้นอ่อนผักบุ้งปลูกง่ายๆ ใช้ขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือจะผสมดินนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอก แค่นี้เราก็มีต้นอ่อนไว้กินละ เนี่ย อันนี้สี่คืนค่ะ สี่คืนป้ากิ๊กก็จะตัดกินแล้ว เนี่ยผักอินทรีย์หากินได้ง่ายๆตามบ้านของเรานี่แหละ ไปซื้อเมล็ดมาติดบ้านไว้นะคะ เมล็ดผักบุ้ง เนี่ย เห็นไหม อ่อนผัดน้ำมันอร่อยมาก กินเป็นผักสดก็ได้นะคะ เนี่ยเอาไปจิ้มน้ำพริก น้ำน้ำพริกอ่องเนาะ น้ำพริกหนุ่ม
กินแกล้มลาบ
ปลาทูทอด อ่า ล้างให้สะอาดแล้วเอาใส่ให้สะเด็ดน้ำสักหน่อย เอาไปใส่กล่องเข้าตู้เย็นไว้ คุณลุงนี่ชอบมากเลย ผักสดเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะตัดล้างให้สะอาดใส่กล่องไว้ให้คุณลุงเนาะ แบ่งผัดน้ำมันมั่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะ เห็นไหมคะ อันนี้คือผักบุ้งนะ ก็ทำดูนะคะ เปิดรดน้ำเช้าเย็นผักบุ้ง ถั่วงอกนี่วันหนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้ง แต่ป้ากิ๊กรดแค่สามครั้งนะคะ เช้ากลางวันเย็น เปิดรดน้ำแล้วก็ปิดไว้ เปิดรดน้ำแล้วก็ปิดไว้ เวลารดน้ำไม่ต้องไปรดในนี้นะคะ อันนี้ยกออกมาอย่างนี้ สมมติว่าอันนี้เอาน้ำใส่กระมังไว้ เราก็ยกออกมาแล้วก็วิทวิทน้ำใส่สะบัดสักหน่อยแล้วก็เอากลับไปไว้แค่นี้ ทำอย่างเงี้ยนะคะ วิทน้ำวิทน้ำใส่ แล้วก็สะบัดสะบัด แล้วก็เอามาวางไว้ แล้วก็ปิดไว้มัด อย่าไปเปิดนานค่ะ รสชาติจะได้หวานกรอบอร่อยจะได้ไม่ขมนะคะ อันนี้วิธีทำผักกินง่ายๆ ก็มาแนะนำ เอฟ ซี นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีผักอินทรีย์ไว้กิน ปลูกผักกาดทุกชนิดง่ายๆ ต้นหอมผักชีนี่ปลูกได้อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ สลัดก็ทุกชนิดปลูกได้อยู่ค่ะ ถึงแม้จะต้นไม่งามนะคะ แต่ป้ากิ๊กว่าก็จะงามอยู่นะ เนี่ย รดน้ำให้ถึงถึงสักหน่อยนึง ถึงแม้จะต้นไม่ใหญ่เท่ากับหน้าหนาว แต่โอเคเรามีผักอินทรีย์ไว้กินเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เอาง่ายๆ อย่างที่เห็นเห็นที่ป้ากิ๊กพาปลูก ก็ลองไปปลูกดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ